อืม
อันนี้คือเมนูข้าวไม่ใช่
แก้ง่วง
เนี่ยข้าวเหนียว
เพราะข้าวเหนียวผัดคอหมูย่าง
ข้าวเหนียวผัดคอหมูย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ
เดี๋ยวดูนะ อืม วันนี้มากินไก่นะครับ ศรีราชาชลบุรี
กินตามตังกรูสวัสดีค่ะทุกคน
ร้านอะไรนะนี่
ใจถึงค่ะ
เมนูน่ากินนะเยอะ
หลายอย่างเราสั่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยดูทีหลัง
นี่
หิวน้ำ อันนี้น้ำอะไรจ๊ะ
ชากุหลาบ
ชากุหลาบนะทุกคน
อร่อยมาก
อร่อยมาก เดี๋ยวมาดูของเรามั่ง
อันนี้คืออะไรเนทีธรรมดาอืม
ธรรมดา อ้าวก็ไม่ธรรมดาก็ต้องกินสองอันไง
ธรรมดาแต่ อืม
อืม
แต่อร่อยมากชากุหลาบ ลองซะ
เดี๋ยวเรากินนี้ สุดยอด
อาหารมื้อผัดมั้งไหม
อันนี้คือปีกไก่ต้มน้ำปลานะคะทุกคน เห็นแล้วหิวข้าวมากๆเลย
ได้กลิ่นก็พอแล้ว
โอ้โห แค่กลิ่น แค่ได้กลิ่นก็อ้วนแล้วค่ะ สองจานไม่พอ
โอ้
ยำคอหมูย่าง
ว้าว
อร่อยแน่นอน
ได้กลิ่นแล้ว
หอมเนาะ น่ากินเราบอกไม่เผ็ดนะเนี่ย
อืม <laughs>
ไม่เผ็ดนะ
เขาบอกเมนูอันนี้คือแบบแบบใจสองไง
กินตามตังกูสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ ศรีราชานะ
อืม
มามื้อแรก
ชิมแล้ว
มื้อเที่ยงมื้อแรกของเราวันนี้
มื้อแรกของวันนี้
ไก่ต้มน้ำปลา อยากจะบอกว่าหอมน้ำปลามากๆ แต่ก็ไม่เค็มนะคะ เนี่ยอร่อยมากๆเลย เปื่อยด้วยสุกด้วย
โคตรอร่อย
เนี่ยหลุดออกมาเป็นแบบนี้เลย
ขอบอกกินน้ำปลาเล่นเลย
อืม แต่ไม่เค็มไง
หอมมาก
อ่า แล้วลองอีก อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือยำหมูย่างแซ่บๆนะคะทุกคน
อืม อันนี้เมนูเอ่ออะไรนะความเผ็ดใจสองนะเนี่ย
โอ้โห สอบแล้วเนี่ย
อืม อืม ทำไมสิงห์บุรีไม่มีนี่มั่ง
ถ้าเธอดันมาจะไม่เห็นเลยนะ
อืม
อืม
อร่อยมากแต่เธอคงกินไม่ได้
ก็อยากกินนะ เราเป็นคนสั่งอะ แต่เราไม่ได้กินอะ
แซ่บ เดี๋ยวดูดิเขาจะกินได้ไหม
อืม ไม่ได้ เผ็ด อืม
คนไม่กินเผ็ดอ่ะ เผ็ดเลย ดูสีสันเนี่ย เป็นไง
อร่อย ว่ามันเผ็ด
เผ็ด ก็บอกแล้วนี่แค่ความแซ่บระดับใจสอนนะ
อืม
น้องไก่เลย สุดๆอ่ะ
อืม
อืมหลุดเลย
อืมอร่อยมาก
โอเค
ต้มเล้งนะคะเอ้ยไม่ใช่ต้มเล้งต้มซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์แยกพริกนะคะเพราะเรากินเผ็ดไม่ได้นะ แล้วตอนนี้คือ
อืมข้าวเหนียวผัดโบราณ
อ้าวเลยลองเลยเป็นยังไงข้าวเหนียวผัดโบราณนะคะ ทุกคน
ก็คือข้าวเหนียวไง
แต่ไปผัด ก็รู้มันก็ต้องแปลกสิ
อืม
ไม่งั้นเราจะรีวิวทำไม
อร่อย
มันต้องอร่อยอยู่แล้วแล้วมีคอหมูย่างด้วยใช่ไหม
ก็แซ่บมาก
อ่าเนี่ยมีย่างแบบนี้นะทุกคน น่ากินมากแล้วก็
อือหือ
ย่างได้ไหมเพราะว่านี้เรากินไม่ได้เดี๋ยวมันเผ็ด <laughs> ข้าวเรายังไม่มานะคะข้าวปลาสลิดเรา
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บ
ถือว่าร้านนี้ตอบโจทย์นะ
ตีนเป็นตีนค่ะ
อืม สมสมชื่อร้านใจถึง
อร่อยทุกอย่างนะคะทุกคน
อืมอร่อย ขอบอก
เพลงดังไปนิดนึง มา กินกันต่อเลยทุกคน
ไม่เคยกินจริงนะเมนู
กินตามตังกรู อร่อยจริงๆ ควันฉุยเลยไหม สดสดใหม่ใหม่ เราต้องพูดติดไอ้นี่เลยนะเนี่ยมือถือเลยนะเนี่ย เพราะว่า เพลงดังมาก เราไม่รู้ว่าเราใส่เพลงไปแล้วจะกบได้ป่ะไม่รู้
อร่อยน่าจะลอง อันนี้คือ
ข้าวผัดปลาสลิด
ว้าว
ถึงยัง
นะ
ถึงยัง
น่ากินสุดๆข้าวผัดปลาสลิดนะจ๊ะนี่
ไม่รอ
เงยหน้าหน่อยสิ ยั่วยั่ว มากๆด้วย โอ้โห สุดๆอ่ะ อ้าวจัดไป
อืม อันนี้คือไข่นะ เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ราดลงไปนี้ นะ จะขีดอย่างนี้ อืม
เป็นไงไหนดูดิดูดิดูดิ
ที่อร่อยอย่างแรกคือเลยไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อืมอร่อยมาก ข้าวนิ่ม ปลากรอบ มันไม่เค็ม
เนี่ย แค่นี้พอแล้วเนี่ย
อร่อย เยี่ยมทุกคน อิ่มแล้วทุกคนไวไหม สิบนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก
หิวตาลาย
<laughs> แต่แค่สิบนาที อร่อยนะทุกคนอร่อยทุกอย่างเลย ดูดิเกลี้ยงนะดูหลักฐาน อืม อันนี้เหลือหน่อย
อร่อยจริง
อร่อยนะคะอร่อยทุกอย่างนะคะ
โอเค
กินตามตังกรู ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเราทุกคลิปนะคะ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ
ได้ความทุกท่านนะครับ
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ